สวัสดีครับพี่น้องพวกช่องบ่าวตุ้ยลําเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องบรรยากาศตอนค่ำๆตอนเย็นๆนะพี่น้องเนาะพอที่เริ่มมา ซ้อมวันที่หกโมงเย็นอ้าวอ้าว
สวัสดีค่ะช่องของอ่าบ่าวตุ้ย
คอยบอกจากโมง
Official นะคะ
นัดกันกี่โมง
อาจารย์ คิดถึงจังเลย
นัดกันกี่โมง
นัดกับใคร
ห้าโมงครึ่ง
เออทำไมล่ะ
ดูเวลาด้วยครับ
ฉันเป็นคนก่อนเวลาทำไมอ่ะ แค่สิบห้านาทียังมาก่อนไม่ได้แล้วไง
มันเกินไปไหม
ไม่เกิน ฉันตรงต่อเวลา เพราะฉันไม่ต้องมี
ข้าพเจ้า
ฉันมีหน้าเวียก
ข้าพเจ้า
ฉันมีเวียกที่จะไปที่อื่นอีก
ข้าพเจ้าเมื่อวานนี้ตรงต่อเวลาข้าพเจ้า
ฉันไปวัดมา
แล้วผมรู้กับคุณไหม
รู้
ผมต้องรู้ผมเป็นลูกค้าไหม
ก็แจ้งอยู่ว่าจะไปวัดก่อนนะ
ผมเป็นลูกค้าไหม
แต่มันกลับมาไม่ทันไง
ผมเป็นลูกค้าไหม
แล้วแต่ค่ะ จะเอาไม่เอาไม่เอา เอากลับก็ได้นะเว้ย
ก็ใช่ซีโอนเงินแล้วนี่ <laughs> พี่น้องครับ ต่อไปผู้ใดถ้าอ่ะสวัสดียายปวงครับถ้าผู้ใดเจ้าบริมานี่โดนมาไหนแล้ว
ปีปีหนึ่ง
พี่น้องครับมันนี่ขอบอกนะถ้าผู้ใดสั่งของยายปวง ผมบอกพี่น้องมาเลยครับหนึ่งอย่าจ่ายเงินก่อน <laughs> สองอย่าไปฟังความเรา
โอ้ยลืมเอาเครื่องปรุงมัน
เอาไม่ได้ครับมอไซค์ไปเอาอ่ะ
เครื่องปรุงบ่พอไปเบาอยุลานน้ำหน้าหมอไปอันนั้นเอามาใส่หน้าตุ้ยไปนะ
เอามอไซค์ อ่ะ นะจอดนี่นะ
คันใดครับ สีใด
นะคันแดงไปสารคามนะ
เอาเอาเฉพาะเครื่องปรุงนะลูกน้ำน้ำส้มพออยู่
นะคันคันแดงเวฟกันนะสาม
ไอเอาพริกน้ำตาลพอนะ
และที่สำคัญสามพี่น้องอย่าให้เรายืมรถอ้าว
ดื่มรสอะไรดื่มรสอะไร
ออกมาเลยป้าพี่น้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
อืม
เพิ่นได้เหมา
ที่ยังก่อ
หลายคนหลายๆคนครับพี่น้องที่อัน
อันเนี้ย ลองดู
มีคนไปสวมรอยน้ำเตี๋ย
เขาอีสาน
บ่อยฟังด้วย
ไปบอกเขาเป็นบอว่าว่าเมา
คอยบอกว่ากินรดกินเคยหักนะ
อีสาน อีสานอีตาอีพีดลืมไง
อันนี้จะจะเอ็ดมามูลค่า
ก็ไม่รู้อะเขาก็เช็คของมาแล้วอะ
เท่าไหร่ เดี๋ยว เดี๋ยวจะมากัน เดี๋ยวคอยสิตั้งไว้คอยเส้นนั่นเอง ที่เหลือสิจัดการเองบ่อยคอยฟังก่อนอีสานมันหยังบ่อยคอยฟังมันสวมร้อยหยังว่ามา
เขาไปกินแล้วเนาะเขาว่าตุ้ยบอกเขาไหม
คอยบอกว่ากินโซที่เอาไปฮักแถวโลดให้เจ้าฮักมันไม่ได้บอกเจ้าเตีย
มันลืมบอกมันก็บอกอยู่แต่ว่าลืมไง
เกินจักบาท
เกินมาหลายดอก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจังเคลียร์กัน เดี๋ยวจะไปเคลียร์ไปหาสมืออยู่ดอก มาแล้วเมียมาแล้ว เมียข่อยมาแล้วนะ
เขาก็อยากให้เจ้าของไปนั่นแหละ
อ่ะไอ้บอกไปด้วย
เขาก็อยากให้เจ้าของไปนั่นแหละอู้อันนี้ขึ้นทิ้งซะเนาะหนึ่งสอง
เมียหน่อยมาแล้ว
โอ้สองสามร้อย
เมียหน่อยมาแล้ว
มันใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้
คือว่า
มันมันเป็นไม่ใหญ่แล้ว
คือว่า
เพิ่งน้ำหนักลด
เออ อืม
กินอะไรก็กินกินมัน.
อะไรก็บ่กินมาถึงตามสุดท้าย
หันมาดู ว่าเลยนักเลง
อะไรอ่ะ
เบื่อดิเบื่อต่อไปเขาบ่ต้องใจเด้อเขาจะไปหาใจก่อนต่อไป
อืม
เห็นปะเห็นปะ
บ่ตรงเวลา
เออ
เอามาก่อนกับว่า
เอออ้าว
มาก่อนมันดีสำไหนแล้วนี่มาก่อน
อ่า
เพิ่นว่าเรื่องหมู่บ้าน
เออ
เออวันก็บอกอยู่ว่าจะไปเออมันหลังก็ไม่ไอ้เมื่อวันที่ผ่านมาก็ผ่านไปแล้ว
อันนั้นเป็นอดีตแล้วแม่นบ่
อืม
ก็บอกอยู่ว่าไปวัดไง ก็บอกว่า
มีคนสวมรอยด้วย ลูกสามเธอแหละ
เป็นยังอะ
อันนี้เดี๋ยวไปบอกเขาว่าเป็นเมาเดี๋ยวไปกินหล่น
ข้าจะกินคือไปกินส่วนที่อันนั้นแหมบอกไว้ฮัก อันนั้นก็ไม่ได้บอกเจ้าเห็นบ่เจ้าก็
ไม่ไม่มันบอกอยู่มันบอกแต่ลืม
นาน
อ๋ออ๋อแล้วลืมเอง
อืมก็แล้วแต่นะ
ฮะกินฮอดเจ้า
หวานหวาน
ไอ้สุก
อ๋อนะซุกมา
สร้างสุก
ไปน้องเยี่ยมน้องเยี่ยม
ไปแดง
น้องเยี่ยม
เดี๋ยวรอเครื่องปรุงก่อนแป๊บนึง
นี่ครับพี่น้องอ่าขอบคุณนะ ขอบคุณพี่พลวัตพี่ซันครับพี่น้อง แล้ว FC น้องฮักแพงหลายๆคนที่ร่วมกันเมื่อวานนี่
แมน
เลิศ
มื่อนี้ก็อีกเท่าไรก็สามร้อยหกสิบบาท
ครับ เดี๋ยวจะมีอีกนะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน
มีสุมือแน่ไปหาสุมือแน่
แต่แต่ไอ้แหม่มแล้ว LED บอกว่าโอเคนะได้หน่อยว่าพัน
อะไรอ่ะ
ตำหุงจอแซบอัน
วีเขาทำจากใจเขาตำจากใจ เขาไม่ได้ทำเอาสุกเอาเผากิน
ไอ้ละ
เขานี่ทำด้วยฝีมือ
บอกว่าเมื่อกี้บอกขึ้นในโทรศัพท์นะแฟนลูกอ่อนว่ามาจากไหนนะเพื่อนมาจากไหนนะ
อะไรอะเขาอะเตง
พี่น้อง
ลูกไส้ปะเฮ้ยไปนะ ลูกไส้หัวหมดออก
ลุงเยี่ยมเจ้าบ่แจ้งมาหา เจ้าบ่หูแจ้งมาหามองหาเมียแล้วเนี่ยเมียเก่าเจ้านี่บ่แจ้งมา
สมพอสมพอแล้วสื่อยิ้มเนาะ
เป็นหยัง
พี่ใช้แล้วก็ยิ่งพี่อะ
แม่นบ่ให้ก็ยิ้มมันว่าหยังก็ยิ้มมันว่าโอ้ย
เออ เห็นบ่
ก็ลุงเจ้าของสิบ่ให้ลุงเจ้าของกับโพดแหละอ่ะ
เห็นบ่
มันก็หลานทรพี่แหละเนาะฮู้ว่าเราอยู่มาบีสักทีเราฮู้ว่า
แล้วหนีไปปีหนึ่ง
มาหนีไป
หนีไปก็เป็นอ๋อเตี้ยหนีไปก็ซ้ำอ๋อ อ๋อย่ำไปอยู่อ๋อย่ำ
เห็นมันบ่
เห็นเห็นอยู่หลังบ้านมันอยู่ข้างโรงพยาบาลโกสุมนี่
บ่
เออ ไปว่าจะพาไปหา
เอาว่า
ฮะ
อืม เดี๋ยวนี้เพิ่นมีผี
ผีเพิ่นมีของเพิ่นแล้ว
แม่ครัวล่ะ
อ๋อผู้ใดล่ะ
เออ หลายคนอยู่
นี่
มีแต่ฮักแท้ฮักแท้ผาเพราะเพราะผมมีเงินให้อะ
อืมบักยิ้มพอมีพอมีเงินน่ะป๋ายิ้ม
ป๋า พ่อ
อยากกิน
เออ
อยากกินเอ่อเนื้อย่างอยากกินอันนั้นอันนี้
พ่อผมมีเงินเนี่ย
บักยิ้มงั้นบ่เขาวางสั่นสิคือว่าเห็ดอยู่ทางบ้านออกหลายแต่หมู่ข่อยว่า
เธอมุกนะ
อืม
อยู่ทางไหนบ้านข่อยเนี่ย
เห็ดละโงกออกว่าซั่นแม่น
นี่อยู่เตี๋ย ที่ไม่ใส่บัดเนี่ย
เอากันนี่มาเจ็บแบบสิพาลูกไปเอาลงไส้อยู่บึงกุยกว่า
ลูกลูกหรือหยัง
ลูกไส้เด้
ลูกชายแท้ได้บ่
นะ นั่น
เอาครับพี่น้องครับจังไดกันนี่ครับ ขอบคุณ อันพี่ซันเนาะแล้วก็พี่พลวัตหลายๆคนพี่น้อง
ว่า
บางเศร้านี่กะ
อืม
บ่มีกับมาโลดมันขาดเก้าถุงดอกอืมเขาปันกันเอา
เนี่ย เพิ่ง แก้มมานี่แล้วพากันได้กินนมบ่เนี่ยบางเศร้าได้กินเต้าหู้บ่ได้บ่เองเอาเองเอาอยู่ไหน
ไม่ไม่ไม่
แช่ไว้อยู่นะลูกมีอยู่นะแช่เย็นไว้อยู่เมานี่นะเมาของเร็วไอ้พึ่งไอ้เน่มาบ่แหละไอ้ไอ้ไอ้ขิมไม่เคยมาอยู่นี่แล้วเมาขิมไม่ใส่โอ้นี่พ่อมันมาเตี่ยเออสะพอนบ่จังเขาเลยพ่อมันมาบ่จังเขาเลยแหมไอ้ขิมไปไหนเข็ม
เมื่อคืนเขาก็ไม่นอนด้วย
อ่าพ่อแม่พ่อมันมาแม่มาบ่จังเขาเลยเตี่ย ไอ้เข็มมานี่ลูกอ่ามาเนี่ยมา
สวัสดีค่ะ
อ่า ขอบคุณอะเอาก๋วยเตี๋ยวคนละถุงลูก เอาส้มตำไปด้วยไปแซ่บเวอร์อะถือไว้นะ โอ้เออฮอนฮอนเออ
เอ้ยอุ้ย อะไรอะค่ะ
เอาก๋วยปิ้งไก่เอาคนละถุงแล้วก็ส้มตำไป เอาไปเลย อันนี้รู้รู้จักแม่เวอร์ไหม
ใครไม่เวอร์ ใครไม่เวอร์
เออรู้จักพ่อเวอร์ปะ
ใครพ่อเวอร์
เออบ่แม่นอันกับบ่แก้ให้นะรู้จักรู้จักยายป่วงไหม เคยได้ยินไหม เคยได้ยินบ่
แต่แค่ได้ยิน
ยายปวงตีนเปิม
เคยได้ยินบ่บ่เคยได้ยินเตี่ย
เกิดพระท่าน
หันมาหน่อยหันมาหน่อยหนึ่งสองปึ้งอาหยิบเอาไปลูก เอาเส้นอะไรหยิบเอาใส่ตำมันมีตำยังไงยาย
กับตำปลาเบิดเลย
จ้ะเอาเลยเอาไปลูก
อันนี้ของครูเองพิเศษให้ไป
อืมเอาไว้คุยอะ น่ะหยิบไปลูก
เอามาเอามาเลย
เอาไปเลยไปเลย เลิศไปคนละถุงแซ่บแต่ของเราแซ่บสุด บอกไปเลย อร่อย ส้มตำก็อร่อยที่สุด
อ่ะมัน
อืมจะคนละอยู่น้ำกัน
เยอะอยู่ค่ะ ในห้อง
อืมก็เอาไปที่ละ
เกือบยี่สิบคนหมดแล้ว
โอ้ลูก
เอาไปปะกันวะ
โอ้เดี๋ยวนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้น้องว่าเนี่ย พอน้ำมาไม่รู้จักน้องเลยเหรอ จริงเหรอ
ไม่รู้จักกันเลย
ไม่รู้จักกันเลยเหรอ สวัสดีครับขิมครับ ผู้ใดมา
พ่อกับแม่ไม่หนูนอนอยู่
เออ ใส่ของฝาก
ไม่มี
เอามาเอาก๋วยเตี๋ยวไปลูกมาเอาส้มตำไปด้วย พอยัง แล้วไอ้ขิมไอ้ขิมไปด้วยขิม เอาไปขิม เอาไป เอาไปพอนะนะไปพอกับนานะเนี่ยเนี่ยเอาไปพอกับนานะสวัสดีครับ เอาไปด้วยเอาไปอีกสองถุง ก็เอาที่เองกินไงส้มตำไปด้วยถุงหนึ่งไป ของแม่ของแม่ปวงเนี่ยแซ่บสุดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปร้านตำแล้วแซ่บไปดี อันนี้ตำอย่างนี้
เดี๋ยวเครื่องปรุง ตำป่าบ่จ้ะ
เออหยิบเอาโลด
แม่นบ่แม่นตำป่า
แมนบอแซ่บแซ่บดีเรื่องจริง
แน่
สาม
ตำมา
แสบนะเราอ่ะ
อันเนี้ย
เอาก็ไปกินแล้วไงห้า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 สิบบาท
เท่าไหร่
ห้าสิบ
หาทิปแม่งสิสองมือพุ่นน่ะ
แล้วคือสามร้อยส้มตำมา
เอาไปเอาไปลูกเอาไปเอาไป
ไม่เบ้ามวน
เอาอีหลีแล้วป้ามึงแต่งตัวคือยังพะเยวันจัง
อืม แซ่บอีหลีลูกแซ่บ
ขอบคุณค่ะ
พ่อเออ พ่อบอกเลยแซ่บเวอร์
เบิดแล้วเฮ็ดมันนี่เบิดแล้วจะเอา
บอทิมบอกแล้วบอลืมบอทิมบอป้าลูกบอกแล้วเห็นบออ๋อเดี๋ยวนี้ไม่ทิ้งน้องอ่ะเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ทิ้ง
โอ้ย
ก็ให้ไปรอไปหยังแหน่
อืม
กลับมาแล้วค่ะ
อืมอ่าเดี๋ยวไปคุยด้วยเอา
ขอบคุณค่ะ
อ่าเอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สักนิดคลิปไหนพอไหมเดี๋ยวนี้ไว้เด็กลำเพลินโชว์กันนะเบิ่งเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL พี่น้องนะครับพี่น้องหากกันแพงกันที่เก่าได้อพี่น้องเอาไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ก็ตามอย่างน่ะ.